สุดยอด gaming phone จาก Razer และ ASUS เอ ไอ เอส Fiber ก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นอินเทอร์เน็ตบ้านความเร็วสูง fiber optic ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย และต้องบอกเลยว่าช่วงนี้นะคะ โซนที่เรายืนอยู่ด้านนี้เป็นไฮไลท์สำคัญเลย อีกสักครู่หนึ่งนะคะ ทุกท่านจะได้ชมการโชว์แมตช์เป็นการโชว์การแข่งขันนะคะ พับ จี Mobile ระหว่าง เอส บี ไฟว์ และทีม อาร์ อาร์ คิว Athena นี่ท่านไหนนะคะที่เชียร์ทีมไหนอยู่รอติดตามกันได้เลยอีกสักครู่หนึ่งเท่านั้น ต้องบอกว่า เอส บี ไฟว์ เนี่ยเป็นเหมือนตัวแทนคนรุ่นใหม่เลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็จะมาโชว์การแข่งขันค่ะ ร่วมกับดีกรีแชมป์โลก โอ้โห เรียกได้ว่าเพิ่งที่จะคว้าแชมป์นะคะจากดูไบมาล่าสุดเลยนะคะ จากทีม อาร์ อาร์ คิว Athena นั่นเอง อีกสักครู่หนึ่งเท่านั้นนะคะ ทุกท่านจะได้ชมโชว์แมตช์อย่างแน่นอน ซึ่งบนเวทีแห่งนี้นะคะจะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเกมที่จะขึ้นมาแข่งขันกันนะคะ ซึ่งเราสามารถมาชมได้นะคะ ตลอดถ้าหากว่าท่านไหนที่ชื่นชอบการชมโชว์แมตช์นะคะ ในเกมต่างๆ ก็ติดตามกันได้เลย แต่อย่าลืมนะคะว่าหลังจากที่จบการแข่งขันแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมตอบคำถามเพื่อรับของที่ระลึกจาก เอ ไอ เอส ค่ะ ซึ่งก็จะเกี่ยวกับ เอ ไอ เอส แน่นอน ถ้าหากว่าใครที่อยากร่วมกิจกรรมกับเราเตรียมตัวไปได้เลยค่ะ เอาล่ะนะคะ ช่วงนี้คาดว่าหลาย ๆ ท่านคงอยากจะชมโชว์แมตช์การแข่งขัน พับ จี Mobile นะคะ ทั้งจาก เอส บี ไฟว์ แล้วก็ทีม อาร์ อาร์ คิว Athena ของเราแล้วนะคะ อดใจรอสักครู่หนึ่งเท่านั้น ช่วงนี้ค่ะ โซนนี้ต้องบอกว่าอย่างที่เราบอกไปนะคะว่าเป็น The Best Network ที่เรามีนะคะ ครอบคลุมทั้งการเล่นเกมผ่าน พี ซี ซึ่งถ้าหากว่าใครที่ชื่นชอบการเล่นเกมผ่าน พี ซี ค่ะ ดิฉันต้องแนะนำเลยนะคะกับ เอ ไอ เอส Fiber อินเทอร์เน็ตบ้านความเร็วสูง fiber optic ร้อยเปอร์เซ็นต์เล่นเกมได้เลยตลอดไม่สะดุดนะคะ ไม่ lag ระหว่างการเล่นแน่นอน หรือถ้าชื่นชอบการเล่นเกมนะคะผ่าน mobile phone ต้องบอกว่านะคะนี่เลยใช้งานผ่าน เอ ไอ เอส หรือว่า Next G ของเราได้เลย ระหว่างนี้ค่ะ ใครที่อยากจะมาชมการแข่งขันนะคะ พับ จี Mobile ระหว่างทีม เอส บี ไฟว์ และทีม อาร์ อาร์ คิว Athena นะคะ อดใจรออีกสักครู่หนึ่งเท่านั้น โอ้โห และสองทีมนี้เนี่ยเขาก็มีดีกรีที่แตกต่างกัน เป็นแฟนคลับทีมไหนติดตามกันได้เลย โดยเฉพาะ อาร์ อาร์ คิว Athena ของเรานะคะ ซึ่งเป็นดีกรีแชมป์โลกมาแล้ว เป็นตัวแทนจากประเทศไทย เพิ่งจะได้แชมป์จากดูไบมาล่าสุดด้วย แต่ว่า เอส บี ไฟว์ ของเราก็ไม่ยอมแพ้เช่นเดียวกันในเรื่องของความหล่อนะคะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ ใครจะเป็นผู้ชนะเรามาร่วมดูนะคะ มาร่วมชมการชมแมตช์ในครั้งนี้ได้เลยกับการแข่งขัน พับ จี Mobile ค่ะ อีกสักครู่หนึ่งเท่านั้น ระหว่างนี้นะคะ ท่านไหนที่สนใจอยากจะเยี่ยมชมนะคะ ภายในโซนของเรา The Best Network for Esport Experience นะคะ โชว์นี้เนี่ยเป็นการโชว์ศักยภาพของเครือข่ายที่ดีที่สุดค่ะ ถ้าหากว่าอยากที่จะเล่นเกมผ่าน พี ซี นะคะ ต้องบอกว่า เอ ไอ เอส ของเราเนี่ยมีเป็น เอ ไอ เอส Fiber ความเร็วสูงนะคะ Fiber Optic ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าชื่นชอบการเล่นเกมผ่านโทรศัพท์มือถือ หรือ mobile phone ค่ะ นี่เลยนะคะ เรามีซีซิม เป็นซิมแบบใหม่ล่าสุดนะคะ ที่เอาใจวัย teen โดยเฉพาะ เอาใจสำหรับคนที่ชื่นชอบการเล่นเกม หรือว่าดูหนังฟังเพลงนะคะ ให้เหล่าวัย teen ของเราเนี่ยได้มาปลดล็อกโลกสุดมันของวัย teen นะคะ ผ่านซีซิมนั่นเอง ถ้าหากว่าชื่นชอบการเล่นเกมนะคะ แบบไหนก็สามารถที่จะเลือกได้ให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราค่ะ หรือ gaming phone นะคะ วันนี้เนี่ยเรามี Razer และ ASUS นะคะที่เรียกว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่เหมาะสำหรับ gaming phone โดยเฉพาะด้วย อยากที่จะเล่นเกมผ่าน mobile phone นะคะ ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เลือกให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรานั่นเองค่ะ เอาล่ะ ช่วงนี้อีกสักครู่หนึ่งค่ะ ทุกท่านนะคะจะได้ชมนะคะ show match นะคะการแข่งขัน พับ จี Mobile ระหว่าง เอส บี ไฟว์ กับทีม อาร์ อาร์ คิว Athena แน่นอนนะคะ อดใจรออีกสักครู่หนึ่งเท่านั้น ซึ่งทั้งสองทีมนี้ โอ้โห เขาต้องบอกว่ามีแบบดีกรีที่แตกต่างกันไปนะคะ เอส บี ไฟว์ ก็หล่อมากๆนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการแข่งขัน พับ จี Mobile นะคะ เขาต้องไม่ยอมแพ้กันแน่ๆเลย อดใจรออีกสักครู่หนึ่งเท่านั้นนะคะ หรือว่าจะเป็น อาร์ อาร์ คิว Athena นะคะ อันนี้เนี่ยก็เพิ่งจะได้รับนะคะแชมป์มาหมาดๆจากดูไบด้วย ดีกรีนะคะเป็นแชมป์โลกมาแล้วด้วย เพราะฉะนั้นแล้วการแข่งขันจะดุเดือดเผ็ดมันขนาดไหน เตรียมตัวชมได้เลยนะคะ นอกจากที่เราจะมีทั้งสองทีมนะคะที่มาร่วมแข่งขัน พับ จี Mobile ที่เรียกได้ว่าน่าติดตามแล้ว ต้องบอกว่าเรามีนะคะนักพากย์สุดมันที่โด่งดังมากๆนะคะ caster ซึ่งก็คือพี่บูแล้วก็พี่คิงลอสนั่นเอง จะแบบว่าดูเดือดเผ็ดมันทั้งคนพากย์แล้วก็คนเล่นขนาดไหนนะคะ อีกสักครู่หนึ่งเท่านั้น รอไม่นานค่ะ อีกสักครู่หนึ่งเท่านั้นทุกท่านจะได้ชมการแข่งขัน พับ จี Mobile นะคะ ที่นี่แน่นอน เพราะว่านอกจากนี้นะคะ บนเวทีแห่งนี้ค่ะ ต้องบอกว่าเรามี ให้ทุกท่านนะคะได้ติดตามกันตลอดเวลา เดี๋ยวยังไงแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้ทุกท่านนะคะอดใจรอสักครู่หนึ่งติดตามชมการแข่งขันได้เลยค่ะ